อะไร โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องโตโต้นะครับผมวลี ดังใน TikTok นะครับว่าน้องโตโต้แดก S1000 นะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูเลยว่า ของจริงไหมนะครับผมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมานะครับ
เอาพี่ไปไหนอะ
ไปถอดหมวกดิจะตายแล้วเนี่ยก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10W40 นะครับผมขวดละ100ปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม โอเคนะผมเดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่านะผมแต่ว่าเจ้าของรถถือกล้องอยู่ดิเอากล้องมา
ผมถือกล้องอยู่ว่าอ๋อเลิกถือแล้วเหรอ เอ้ยดีนะที่มีผมบังแก้มไปไม่งั้นเจ็บกว่านี้
เจ้า เจ้าเป็นใครเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นไผพูดไงวะต้องพูดไงเจ้าคือไผฮะเจ้าเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ เจ้าเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
เออเจ้าเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
เออเราข่อยเป็นไผ ข่อยเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
ข่อยเป็นไผ
ชื่อหยัง
แม่น้องโตโต้
แม่น้อง
วันนี้อยู่กับแม่น้องโตโต้นะครับ
พ่อน้องโตโต้
แม่ดิผมเป็นคนผมยาว
เอาแล้วพ่อมันนะ
พ่อมันเหรอหาอยู่
หาอยู่
เป็นแม่ลูกไม่เอ้ยเป็นแม่ผัวไม่ ไม่มีผัว
อันนี้คือคิดสด
คิดสดๆเลยตอกสดๆเลย
แล้ววัยนี้ก็เป็นคนที่แบบขยันลงคลิป
ใช่
TikTok จริงๆเลย
ใช่
จนมันจะขึ้นคำว่าค้นหาว่า
น้องโตโต้แดก S1000 คลิปน้องโตโต้แดก S2
<laughs> จริงไหม
มันเอาจริงๆมันก็ไม่จริงหรอกแต่ว่าผมเก่งอะไรอย่างเงี้ยเก่งให้คนมาด่ากันเพราะผมถนัดอะไรอย่างเงี้ยแหละ เห็นคนด่ากันแล้วมันมีความสุขดี
แล้วมันมีคนอีกประเภทหนึ่งนะที่มันไปถ่ายคลิปแล้วมันเอากล้องมาแบบเนี้ยมันว่าน้องโตโต้อะไรสภาพรถมันจะเป็นยังไงวิ่งได้จริงเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาด่าเราหรือว่าเขาเกาะเรา
อ๋อผมฟังแล้วมันเขาน้ำเสียงพูดเล่นๆเขาพูดไปหัวเราะไปอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จริงจังอะไรหรอกเข้าใจอันนี้เข้าใจไม่เป็นไร
อ๋อ อืม อืม อ่า
อยากวิพากษ์วิจารณ์อะไรรถน้องโตโต้ก็ทำได้ทั้งนั้นครับเราอยู่ในประเทศเสรีครับ มันไม่มีใครผิดอะไรหรอกผมไม่ได้สูงกว่าพวกคุณไง วิพากษ์วิจารณ์อะไรเอาเต็มที่เลยเอาเต็มที่
แล้วน้องโตโต้วิ่ง207เนี่ยจริงไหม
จริง
จริง
จริง จริงแต่แม่ปลุกก่อน
มีอะไรหลักฐานยืนยัน ฮะ
แม่ปลุกก่อน เลยวิ่งไม่จริงเลยเพราะแม่ปลุก
อ๋อแม่ปลุกก่อนคือกำลังฝันเลย
ใช่แม่ปลุกก่อน กำลังฝันเลย
อ๋อแม่เรียก
แต่ ก็เอาภาพ GPS มาโผล่จากในฝันนั่นแหละ
อืม
มันก็เลยเป็นคลิปที่ปักหมุดไว้ คลิปปักหมุด 270G
รู้สึกเพิ่งรีวิวไปแล้วตอนเดือนเมษา
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นคือชื่อบักโต้
ก็น้องโตโต้นะก็น้องโตโต้
ชื่อมันมาจากอะไรขอนิยามได้ไหม
มันเป็นรถเวฟออโต้ก็เลยเรียกให้น่ารักว่าน้องโตโต้
เดี๋ยวบางคนจะไม่ทันออย คือบางคนอ่ะทุกวันเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยอ่ะออยดูแบบเนี้ย110i ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่มันก็คือ 110i แหละเดี๋ยวเอาฝั่งนี้มันถึงเห็นรถเห็นคลัตช์ออโต้ นี่เลย นี่เลย
ทำไมทำรถสภาพอย่างเงี้ย
น้องก็สมยอม
รถเขามันคือรถเข้าใจไหม
มันลูกกู
ฮะ
ลูกกูน้องโตโต้นี่ก็แม่น้องโตโต้เอง
อ๋อ
นี่ลูก
รักลูกต้องทำอย่างนี้เลย
ใช่รักวัวให้ผูกรักลูกให้หงายรถ
ไงรถไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าพริก
พริก
ที่เผ็ดๆอ่ะ ทุย
ไม่ใช่แปลว่าหมูหรือเปล่า
นั่นมันพริก
อ๋อ ที่แปลว่าตะแคงไหม
อะไร
ก็พริก ที่แปลว่าตะแคง
เมื่อกี้รถอะไรนะอะไรรถรุ่นอะไรนะ
มันคือ เวฟ110 AT
AT
ชื่ออย่างเป็นทางการ
ครับผม
AT ย่อมาจาก Automatics
ไม่ใช่พูดใหม่
Automatics
Automatics
ถ้าเป็น British ก็ Automatic
อะไร
Automatic
อะไร
ภาษาแบบ British
ออยอะไร
ใช่ผมจะเป็นอะไร
ซึ่งรถรุ่นนี้ตอนนี้ เขาน่าจะทำมาช่วงนั้นช่วงพี่ไม่แน่ใจว่า
ใช่
10 ปีได้ยังไง
ใช่
เวฟ110 IAT นะครับวางจำหน่ายตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับปี 2010 หรือเมื่อ 14 ปีที่แล้วนี้เองนะครับผมก็ช่วงนั้นนะครับ ก็ออกมาบอกตรงๆเลยนะครับว่าขายไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ
10 กว่าปีแล้ว
น่าจะได้
เอ๊ะว่าแต่ใครปิดไฟวะ
ไม่ปิดไฟผมยาวอ่ะ อาบน้ำยัง
ยัง
ยัง
ก็เพราะว่าเราไปน้ำไม่อาบ เราก็ยังไม่อาบน้ำ
ใช่เหรอ
ใช่
เขาไปตั้งแต่พฤศจิแล้ว
เอารถผมเพิ่งถึงอ่ะทำไมอ่ะ
เอา
กูเพิ่งถึงอ่ะ
วิ่งได้ไหนแล้ววิ่ง207ก็น่าจะนำเพื่อนไปหมดแล้ว
นำไปแล้วกลับมาใหม่อีกรอบ
ทำไม
อยาก
ว่างเหรอว่างเหรอ
มันก็โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่หัวมันหนาวนะอยู่หัวมันไม่ได้ชิลนะมันหนาว
หนาว
มันหนาว
อะไรไม่รู้รถรุ่นนี้เขาทำมาผลิตแล้ว แล้วก็ไม่ทำอีกเลย
ใช่เจ๊งเจ๊ง
เพราะว่าอะไรออยพอจะรู้ไหมเอาเท่าที่ออยรู้อะ
จากความคิดของผมนะ
ความ
อ๋อเหรอ ผมคิดว่ามันก็ตีกับสกูปปี้ไงเรามีทรงสกูปปี้อยู่แล้วใครจะมันจะมาอยากขับเวฟออโต้ล่ะ
โอ้ทำไมอ่ะเขาอยากจะขับเวฟแบบไม่ต้องมีเกียร์ไงเขาบิดอย่างเดียวบิดแฉงอย่างเดียวแค่นั้น
คนจะซื้อเวฟเขาก็คงชอบเกียร์อยู่แล้วแหละ เขาไม่มีใครอยากซื้อเวฟแล้วขับเหมือนรถออโต้ มันอาจจะดู work นะเฮ้ยตอนนั้นมันแพงนะมันเท่า125เลย
เท่าไหร่นั้น 4-5 หมื่นหรอ
บอกเลยนะครับ ตอนนั้นราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เมื่อ 14 ปีที่แล้วนะครับ กับ 44,900 บาท ราคามันจะเท่าๆกับเวฟ 110i กับเวฟ 125 เลยนะครับ
50,000 กว่าเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่มัน50,000เลยนะพี่มันเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะซื้อตอนนั้นมัน125เป็นตัวอะไรนะ
ถ้า10 ปีที่แล้วก็คงเป็นน่าจะบังลมไม่ก็ 125S บังลม
ประมาณเกือบจะวาน
อ๋อเกือบจะวานแล้ว
เกือบจะวานแล้ว
ยุคบังลมแล้ว
ใช่ครับ ก็เพิ่มนิดนึงก็ซื้อ125
ดีกว่า
ดูดีมีราศีกว่าที่จะมาขับรถอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวซื้อทำไม
ซื้อทำไมอ่ะมันมีความแปลกดิก็เริ่มอยากจะได้ยินเสียงว่าเอ้ยรถออโต้เสียงมันจะดังยังไงวะเอามาใส่ท่อเวฟออโต้ไม่เหมือนอะไรเลย
ไม่เหมือนเลย
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเสียงของรถที่วิ่งได้200กว่า G ขี่โมไปงั้นแหละทัวร์ลงแน่เลยคลิปนี้ทัวร์มาจอดเต็มหน้าบ้านแน่เลย
แล้วรถตอนที่ไปซื้อมาก็สภาพมันดีกว่าตอนนี้นะพี่ว่าวันที่ซื้อมาวันแรกอ่ะ
ไม่อันนี้ดีกว่า
ดียังไง
เอาอย่างแรกเลยได้ท่อไทเทเนียม
ท่อไทเทเนียม
ไทเทเนียมแท้ร้อย บาดมือ ไทเทเนียมแท้ 99.9999%
แล้ว 0.0000001 อ่ะหายไปไหน
เป็นทองคำแท้
อุ้ย อันนี้พูดจริง
ไม่โกหกนะ
เอาโกหก
ถ้าเชื่อกูก็ดีก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ท่ออะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลย
พีโทชลูสภาษาอังกฤษพีโทชลูส
ออยคายอยู่ไหมท่อใบนี้
ยังคายอยู่ในเพจ Facebook OICP
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่พี่จะขึ้นให้ผมตรงไหนอยู่ตรงนี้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 เอาทุกตรงเลย
ตรงเลย
ใช่ลำบากคนตัดต่อเลย
กูนี่แหละ
<laughs> ลำบากคนตัดต่อเลยทีเดียว
เดี๋ยวไอ้นี้ออยถามก่อนท่อพี่เขามีแบบเหรอ
พี่เขามีแบบเหรอแบบ
หรือว่ามันอยู่มันหรือว่าเหมือนกับ110เลย
ผมมันเหมือนกับ110เลยครับ
อ๋อคือองศาคอท่ออะไรเหมือนกันเลย
มันจะไม่เหมือนแค่ตรงนี้หูยึด
ต้องใส่เป็นเรามาทำเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ พักเท้ามันไม่ตรงผมลองแล้ว
ไม่ตรงอยู่แล้วแหละ
ใช่
ก็คือไอ้พวกเสื้อกับหัวเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเหมือนกับ110 i เลยเหมือนจริง
ครับเหมือนเวฟ110
อันนี้ไปลุยโคลนที่ไหนนะหรือว่าขึ้นสนิมที่ไหนเนี่ย
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นวิ่งมา800กว่าเลยแหละ
800เลย
น่าจะชนกอง
ต่ออะไรต่อชั่วโมงต่อเดือนต่อปี
ต่อปี
ต่อปี
ใช่
ครับผม
เฮ้ยมันคนมาท้าแข่งวะพี่
ไม่เอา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 
เขามาท้าแข่งผมอะ
ไม่เอาไม่เอา
ผมยอมไม่ได้อะ
ไม่ได้
มันคิดว่าลูกมันใหญ่แล้วมันเก๋าเหรอ
รถคนใหญ่รถคนหล่อ
รถคนใหญ่รถคนหล่อ โอ้รถคนหล่อ
มากเลย
ใช่ครับหล่อใจหล่อมากๆแล้วก็หน้าตาดี
หมายถึงพี่
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
เจ้าของรถไงพี่เป็นเจ้าของรถเลยไง
ใช่ครับ
เอาพี่เป็นเจ้าของรถเหรอ
ก็รถผมอ่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่
แล้วใครขับ
ก็เจ้าของปั๊มไงครับ
โอ้เจ้าของปั๊มนี่รวยกว่าในสุลต่านเลยเนี่ย
สุลต่านเลย
โอเคเราลอกเรื่องมาแล้วนะ นี่ไอ้วันนั้นผมไม่ให้พี่ดูวันนั้นนะนี่หลวงปู่ดอม
ดอม
นี่เคล็ดลับความแรงโดมินิกโทเรโต้ข้างหลังเป็น Dodge Charger นี่เคล็ดลับความแรงเนี่ย รีวิวครั้งที่แล้ว
ไม่อันนี้ของจริงไหม
ของจริง
ใครทำ
หลวงปู่ดอม
อะไรเนี่ย รถอะไรว่าเครื่องดังมากเลยไม่ดูดีกว่ารถมันเครื่องดังมากเลยไม่
ใช่เหมือนรถจะพัง ไม่เหมือนน้องโตโต้ที่แบบเสียงเงียบเรียบใช่
เงียบเงียบเมื่อกี้ขาผมวางตรงเนี้ย
ใช่
แม่งเกือบจะกินขากูไปละอีกนิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นการปลุกให้เราตื่นตัวตลอดเวลาพี่ บางทีถ้าเรานิ่งเฉยกับการขับรถมากเกินไปเราจะสบายเกินมันต้องมีอะไรให้ลำบากและท้าทายบ้าง
ปกติถ้าสายพานรถนะเขาจะเรียกสายพานใช่ไหมและอันนี้เรียกว่าอะไร
สายพาน เรียกว่าสายพาน ดูเท่าฝ่ามือสายพานเล็กมาก
แม่งแล้วสายพานไม่อยู่แค่นี้นะเพื่อนๆเห็นไหม
ใช่
นี่ก็แค่นี้ มีอยู่แค่นี้เลย
ใช่ครับ
จุดยากของรถรุ่นนี้ไล่สายพานแล้ว
ใช่
ไล่เม็ดไล่ชามแล้วต้องมาไล่อะไรต่อ
ใช่ สเตอร์
ไหน
นี่ดูสเตอร์ อ่ะ
ต้องมาไล่สเตอร์อีก
ใช่สเตอร์อีก
เจอยังทุกวันนี้เจอยัง
เจออะไร
อ่ะ
เจออะไร
ก็ไล่เจอยังไง
ไล่เจอยัง
คันนี้ลูกอะไรลูกเดิมหรือลูก
โอ้ยเท่านี้ขีดมาหมดแล้วลูก53
53 วิ่งตั้ง207เลยเหรอ
53 ใช่
โอ้แล้วถ้า56 57นี่ไม่วิ่ง300-400เลยเหรอ
ไม่เราก็บอกว่า53ก่อนไงเผื่อเราแพ้เราก็จะได้มีข้ออ้างไงถ้าไปบอกลูกโตโดนลูกเล็กแดกก็จะเขินๆหน่อยแล้วก็บอกลูกเล็กๆไปก่อนเหมือนที่แบบยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนเขาชอบทำไง
อ๋อขึ้นหน่อย
เราก็อยากทำเหมือนเขาบ้างไง
อ๋อ ไม่รู้ใครนะไม่รู้
ไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
เดี๋ยวนะ stand ข้างอยู่ไหน
นี่ไง
ไอ้นู้นน่ะไอ้นู้นน่ะเอาซูมไปดิซูมดิอันนั้นเรียก stand
อ่ะ สแตน
ไอเดีย
บ้านผมเรียกขาตั้งไม่ได้เรียกสแตนนะ
เอาพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่เอาพูดใหม่เอาพูดใหม่พูดใหม่เรียกว่าอะไรนะ
พูดสแตนหรือขาตั้ง
ฮะ
บ้านผมเรียกขาตั้งบ้านผมไม่ได้เรียกสแตน
อ๋อ
ขาตั้ง
ไม่ตัดเลยนะอันนี้ก็คือให้พูดใหม่เลยพูดเฉยๆ
ใช่ให้พูดเฉยๆขาตั้ง
เรียกว่าอะไรนะขาตั้ง อันนู้น
ขาตั้ง
อันเนี้ย
ขาตั้ง <coughs> เจ็บคอนะ
ไม่รู้เล่นอะไรกันที่ไม่ได้คิดอะไรกันเลยนะนี่ก็คือเล่นสดเลย
ใช่ขี่ สดแบบสบายๆนะเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เดี๋ยวนะ ฝากเนื้อฝากเนื้อไม่ฝากเนื้อดิฝากเนื้อแล้วออยจะสูบยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะ
ใช่ฝากบ้องด้วย
ฝากบ้องด้วย
ใช่ให้เขาเอาทั้งบ้องทั้งเนื้อไปด้วยกัน
ออกนอกเรื่องแล้ว
ออกนอกเรื่อง
แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมันมาอยู่ข้างเนี้ย
เขาภาษาบ้านพี่เขาเรียกขายันใช่ไหม
คันสตาร์ท
อ๋อคันสตาร์ท
คันสตาร์ทแล้วนี่อะไรรูอะไรเติมน้ำมันเครื่องเหรอ
ใช่เติมน้ำมันเครื่องฝั่งนี้
ทำไมไม่เติมฝั่งนู้นอ่ะ
เพราะว่า
ปกติรถเวฟก็เติมฝั่งนู้นอ่ะ
ถ้าเติม ใช่อันนี้เพราะนี่มันไม่ใช่รถเวฟธรรมดา
เพราะมันคือ
น้องโตโต้ทรงเชง ใช่มันคือน้องโตโต้ไง
ไหนนั่งให้ดูหน่อยนั่งให้ดูหน่อย
น้องโตโต้ต้องแปลกและแปลกแนว
แล้วคอท่อมันขูดไหมนั่น
ไม่ขูดเลยหรือขูดไหม
ไม่รู้
โอ้ไทเทเนียมด้วยแต่ไม่เป็นไรครับไม่แพง
เบาไหมเบา เบาไหมเบาไหมคอท่อ
เบา
ฮะ
ราคาเหรอ
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ไม่เบาได้ฟรีเขาให้มา
อ๋อ
<laughs> ได้ฟรี แต่จะซื้อก็ได้มีขาย 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทได้ทั้งสภาพนี้เหรอ
สภาพนี้เต็มๆก็ 2,000 2,900 ครับ
อันนี้เท่าไหร่นี่คอเทเทปลายเลดดำนี่เท่าไหร่สภาพไว้เนี่ย
โอ้ย ถ้าผมฝากราคาไปมันก็จะไม่ตีกับสปอนเซอร์ช่องพี่เหรอ
เอาจริงเหรอไม่ตีหรอก
ใช่ กลัวมันตีกันอะไรอย่างงี้นี่
ไม่ตีอ่ะเท่าไหร่ว่ามา
กลัวเขามาซื้อของผมหมดไง
ว่ามาเท่าไหร่
2,800
สภาพนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่คอไทเทเนียมนี่2008นี่
คอไทเทแล้วปลายด้วย
ปลายเป็นตรงนี้เป็นกรวยเลสอันนี้เป็นเหล็กดำ
ทั้งใบนี่2,800
ถูกต้องครับ2,800เท่านั้นครับคุณได้ไทเทไปใส่หล่อๆแล้วเพราะว่าเราได้ทำการระบายสีเมจิกด้วย
ถามจริง ถามจริง
ไทเทแท้ไทเทแท้
2,800
2,800
ถามจริง
จริงจริงจังแค่ไหนอะ
เดี๋ยวถ้ามีคนสั่งด้วยนะใบละ100ให้พี่
ใบละ100
ขอใบละ100 200ก็ได้
ผมต้องขายเขา2,900แล้ว
ไม่เขาขาย2,800เลยแต่100คือค่าคอมไง
อ๋อค่าคอมมิชชั่น
คอมพิวเตอร์
อ๋อ iMac
อะไร
เอา
อะไร
iMac ไงพี่ก็อาจจะเป็นแบบ
อะไร MacBook
Microsoft
อ๋อ Microsoft
Windows
พี่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องรถแล้วนะไม่ใน
โอเคไม่เกี่ยว เอาผมนั่งดีๆก็ได้
ขับให้ดูหน่อยดีกว่า
ได้เอาคุณเจเอาเยอะ
แต่จริงๆชอบสภาพรถที่ซื้อมาวันแรกมากเลยนะ
ทำไมครับ
มันสวยไงไหนขึ้นออยขึ้นรูปไปไหน
สวยตรง
ไหนตรงไหนตรงนี้นะตรงนี้นะ
สนิมก็ขึ้น ตรงนี้
มันสวยมากเลยนะ
สวยตรงไหนล้อก็สนิม
สวยมากๆแต่คือตอนแรกอะ แม่ถามไหมว่ารถใครมาจอดหน้าบ้าน
แม่ถามว่าเศษขยะใครจอดหน้าบ้านแม่ไม่ได้ถามหาเรื่องรถเลย เศษเหล็กลูกอ้อยลูกเอาเศษเหล็กใครมาจอดไว้หน้าบ้าน
เอาในสตาร์ทให้ดูหน่อย ขับยังไงสตาร์ทมือดิสตาร์ทมือสตาร์ทมือก่อนสตาร์ทมือ
ไม่ติด คือลูกมันใหญ่มากไงครับ
เอ้า อ๋อ
ไดมันเลยไม่ทำงานไดบอสเนี่ย
บอส
ไม่ใช่
เขาว่าสกีบอส
บอสกิรติ
ไม่รู้จัก
เขาไม่รู้จักอาทิตย์นับว่าข้าวสารมีกี่เม็ดกันเอาสตาร์กัน
เอาสตาร์ทรถเถอะสตาร์ทรถเถอะ อะไร
เอ้ยนี่ไง
อะไรไม่รู้
ของแท้
โอเค ไหนเก๋ดูหน่อยเก๋หน่อยเก๋ดูหน่อย
ใส่เกียร์ใส่เกียร์
เดี๋ยวนี่ อะไรเนี่ย
อ๋อนี่ไงคัดแห้งไงเทคโนโลยีดูคติไงเนี่ยมือจับได้ด้วยนะ
อะไร
เทคโนโลยีดูคติไง
ไปวนไปวนหน่อยวนวนแถวนี้พอนะ
ได้ ได้
เอ้า
เอา
ทำไม ดูมันดูมัน ดูมันดูมันดูมัน ทำไมไม่เข้าเกียร์สองอ่ะ ทำไมไม่เข้าเกียร์สองอ่ะ
มันผมเข้าไปแล้วพี่ไม่เห็นมันเร็วเกินไป
อ๋อมันเร็วเกิน
ขี่วนอ้อมเนี่ยเกียร์6ใช่
เมื่อกี้ความเร็วประมาณเท่าไหร่สัก208
208ละแต่มันบังไงตึกอาคารมันบังเลยมองไม่เห็น ประมาณสัก280 GPS
มีคันเดียวในไทยไหมวะสภาพนี้มีไหมเจอเพื่อนมั้งยังเจอเพื่อนมั้งยัง
คนที่เอามาแต่งเป็นสภาพสถุนม้าอะไรมีคันเดียวละแต่มีใน TikTok เขาแต่งตามผมเต็มเลย
วิธีเนี่ยนะ
ใช่แบบเขาแท็กผมไปดูนี่ไงแฝดน้องโตโต้นี่ไงแฝดน้องโตโต้มียันสาขาเวียดนามอ่ะ
ผมไม่เวียดนามด้วย
มีคนเวียดนามมาไปแต่งไง
แสดงว่าเขาต้องชอบรถออยมาก
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปสาขาเวียดนาม
ไม่ขึ้นเอาไหม
เอาใหม่
อ๋อโอเคมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอานี้เอานี้
อ๋อ
สั่งได้สั่งได้ด้วยเวทมนต์ของ
คันนี้ดีกว่านะ
YouTube
อะไรไม่รู้ ไปแล้วดีกว่า มีอะไรจะฝากไว้ในช่องฟิตไหมครับ
ฝากไว้ช่อง YouTube เหรอ อยากจะฝากไว้ว่ามันจะใกล้ไปนะ
อ่ะออน
อ๋อ
ใกล้ไป
อยากจะฝากไว้ว่าในคลิปคอนเทนต์ทั้งหมดที่เห็นผมปั่นนะครับ
ว่า
มันไม่เป็นความ
ปั่นที่คือน้ำที่ผลไม้
ใช่ผมกินเหล้าปั่น ครับ
ครับ
จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ผมปั่น
ไม่จะพูดอะไรเป็นสาระแต่ว่าพี่เบลไม่สาระ
อ๋อ
ผมก็เลยไม่สาระแล้วสรุปคือมันเป็นเรื่องจริง
อันนี้ ก็คือมันวิ่ง207จริงๆ
ใช่ครับวิ่งจริง
ก็คือที่ติดกล้องแล้วก็มีรูปพระอาทิตย์ตรงนี้
ๆใช่ครับ
วิ่ง207จริง
วิ่งจนปลิวไหวไหมพระอาทิตย์ปลิวเลย
ๆกล้องปลิว
ใช่ปลิวพระอาทิตย์แบบเหมือนมันจะปิดไปติวปลิวไปติดรถ ZX10 ของใครก็ไม่รู้
ไปติวไปปิดไปกิวอะไร
ปิดปลิวไปติดรถตัวพันของคนอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันปลิว แรงเกินนะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
จะหาทำเด้อ
ตำรวจมา รีบหนีกันไปไปไป
ตำรวจมาโอ๊ยไปดูไปโอ๊ยไปดิไปดิ ไปดิ ไปไปไปดิ